วายตัวหนึ่งครับ ไหลสวย ไหลปะโอ้ไม่ไหล สวยครับอุ้ยแล้ววายเข้าช็อตนี้ ไหลต่อครับตัวแพง ตัวแพงด้วยคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด อู้328ครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับเกม Mafia Way อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม ภาค 2 นะครับ เป็นเกมของค่าย Askmeslot อีกแล้วครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เลยเลยฮะ มาวันนี้ผมพกทุนมา 2,000 เลยนะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำ challenge ซื้อ free spin ครับ นี่ แต่ว่า ผมจะซื้อ free spin ของ bet 5 บาทก่อนแล้วกัน 375 นี่ ไปเลยฮะ ลุยเลยครับ ขอสัก2ตัวมา ให้ตัวเดียว 12 ครั้งครับ ลุยเลยครับ ขอปังๆหน่อยมา ตัวแพงเข้าด้วยครับช็อตนี้แล้ววาย2ตัวแล้วไหลต่อครับคุณผู้ชม วายเข้าอีก สวยไหลอีกปะ สวยจัดช็อตนี้196ครับ super mega ขอแบบเมื่อกี้เลยมา วายตัวหนึ่งครับ ไหลสวย ไหลปะโอ้ไม่ไหล สวยครับอุ้ยแล้ววายเข้าช็อตนี้ไหลต่อครับตัวแพง ตัวแพงด้วยคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด อู้328ครับ คืนทุนแล้วฮะ มา ไหลต่อปะ มาครับ ไหล ไม่ไหลวะ โอ้โหไม่มีตัวต่อ ครั้งสุดท้ายครับ ไม่มา558แล้วคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอหมุนเล่น เล่นเบ็ด10 บาทเลยแล้วกัน หมุนเล่น สัก สวยครับตัวแพง หมุนเล่นเผื่อเข้าฟรีเกมนะ ตัวแพงมา ถ้าหัวใจเข้าช่องนี้เฟี้ยวเลย ตัวแพงด้วยครับสวย122 บาท วันนี้มาดีนะเนี่ย ขอฟรีเกมเข้าหน่อยมา ไม่อยากซื้อเลยฟรีเกมเข้ามา สวยอุ้ยเกือบเต็มหน้าคุณผู้ชม ไหลสวยครับแล้ววายเข้าต่อโอ้โหแต่ไม่มีตัวไหล ไม่มาเลยซื้อ free spin ครับ bet 10 บาทซื้อ free spin ไปครับ ขอแบบปังๆเลยมา2 ตัวโอ้โหให้ตัวเดียวอีกแล้ว ลุยกันเลยฮะ เฮ้ยอย่างเงียบดิ โอ้โหอย่างเงียบ วายเข้าช็อตนี้ ไหลสวยครับ ไหลอีกปะโอ้โหไม่ไหล ไหลมาโอ้ไม่ไหลแก เฮ้ยเกินไป ไม่มาเลยเหรอ โอ้โหไม่มีตัวแพงเข้าเลยคุณผู้ชม โอ้งี้จบเลย อย่างนี้จบเลยที่ทำมา จบ แบบนี้จบ อีกสักรอบไป มาขอปังๆเลยครั้งเนี้ย ขอดีๆเลยขอตัวแพงเข้าเลยมา ตัวแพงเข้าแบบเต็มหน้าจัดมาดี ครั้งแรกก็ไม่มา สวย ไหลสวยครับ170 บาท โอ้ตัวแพงไม่เข้าเลยคุณผู้ชม ผมว่าแย่แล้วตัวแพงวายเข้าช็อตนี้สวยครับ แล้ววาย2ตัวโอ้โหวาย2ตัวเสียดายว่ะ720 772โอเค ตัวแพง โอ้ขอไหลหน่อยดิขอไหลไปเมื่อกี้หน่อย รอบสุดท้ายครับไม่มาว่าแล้ว โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยอะ พอดีกว่า ไม่ไหวสู้ไม่ไหวขาดทุนอีก เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ